เราก็จะหาสูตรก่อนว่าเราจะใช้อัตราจุลินทรีย์หน่อกล้วยต่อผักหนึ่งต่อหนึ่ง สูตรหนึ่ง อันที่สองก็คือผักสองจุลินทรีย์หน่อกล้วยหนึ่ง สองต่อหนึ่งอันที่สามก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยหนึ่งผักสาม
พอยัง
ถ้าจุลินทรีย์หน่อกล้วยหนึ่ง
แล้วก็เอาอีก
ผักสามแล้วเป็นปุ๋ยได้ใช้ได้ เราก็จะประหยัดการใช้จุลินทรีย์ลงถูกไหม
อันนี้ที่อาจารย์กำลังจะทำนี่ที่เขาเรียกว่ายูเรียน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ยูเรียน้ำ ไม่ต้องทำเยี่ยวออกมาก็เป็นแล้ว
โอเคร่างกายเราผลิตยูเรียได้
อันนี้ผักเท่าไหร่ชั่งยัง
กุ้งเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่
อันไหนคะอันนี้
กิโลกิโลเออเดี๋ยวต้องบีบออกมาอีกไหม ต้องบีบออกมาอีกไหม
ต้องทำหน่อกล้วย
เออเออใครมาช่วยคั้นล่ะ
ใช้กิโลครับ
เอามา เอาใครมาช่วยคั้นอยากดูก่อนว่าหน่อกล้วยมีทั้งหมด
อ่ะลุงลุงตีลองคั้นไหมลุง
อาจารย์ต้องใช้หน่อกล้วยประมาณกี่โล
เดี๋ยวดิเราต้องดูอันนี้ก่อน
มานี่โอ้ลุง
หน่อกล้วย
ผักผักมีเท่าไหร่
เสื้อ
ไม่ต้องเครื่องเครื่องไม่ต้องใส่ ทำอะไรบอกมา
น่าจะสามสิบ
เดี๋ยวเขาจะคั้น
ผักสามสิบผักสามสิบมันมันเท่าไหร่หนึ่งสองสามเป็นหก
เราจะทำสามสูตร
ห้า จุลินทรีย์หน่อกล้วยใช้ใช้ใช้ห้าลิตร
ห้าลิตร
ถังละห้าลิตร
เอาจุลินอ่า
อันนี้ก็ใส่ผักห้า
กล้วย
อันนี้ก็ใส่ผักสิบอันนี้ก็ใส่ผัก
สิบห้า
สิบห้า
หนึ่งสองสาม
ต้องกระทั่งไหม
สามเท่า
อีกถังใช่
ช่างครับเดี๋ยวช่าง
อันนี้กี่ลิตรครับ
อันนี้แปด
เวลาจะเทนะเขย่าก่อน
อันนี้กับอันเนี้ย
ไอ้นนท์ก็เหมือนกันเวลาจะเทต้องเขย่า
ห้าสิบสิบห้าเดี๋ยวหาถังมาอีกใบนึง
อันนี้
ถังถังแปดใบ
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน ทีนี้ พอเราได้สูตรปุ๊บ เราก็เอาที่เราขยายนั่นมาใช้ได้เลย มาแทนนี่ได้เราจะได้ไม่ต้องสับบ่อยๆไง ไม่งั้นเนี่ยเราได้สิบห้าลิตรเนี่ยเราขยายได้คูณได้อีก คูณไปแล้วถ้าทำแบบนั้นเราได้เจ็ดสิบห้าลิตรไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอันนี้ห้าลิตรคูณกับอีกห้าสิบ สองร้อยห้าสิบลิตร เราจะได้มีจุลินทรีย์ไว้ใช้เยอะๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ก็คือเหมือนกับอันนี้ถ้าเรามีแล้วเราก็ไปขยายทางใหญ่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เออใช่
ขยายแบบเมื่อกี้อ่ะทีนี้ทีนี้เนี่ยอาจารย์จะจะพาลองทำก็คือว่า
อันนี้ห้า
เราอ่ะจะทำปุ๋ยหมักจากไอจุลินทรีย์หน่อกล้วย ที่มันใช้จุลินทรีย์เนี่ยห้าลิตร
ห้าลิตร
ห้าลิตรแต่ว่าลองสัดส่วนที่แตกต่างกันดูว่าแบบไหนมันจะใช้แล้วทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วมันได้ประสิทธิภาพดีแต่ประหยัดสุด อันนี้เราก็จะเอาสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก่อนก็คือ เออนะกากน้ำตาไอจุลินทรีย์ห้าจุลินทรีย์ห้าแล้วก็ผักห้ากิโล แล้วก็อันนี้จุลินทรีย์ห้าเหมือนเดิมแต่จะใช้ผักสิบกิโล
อันนี้มาเลยเทมาเลย
แล้วก็จุลินทรีย์ห้าผักสิบห้ากิโล
เทมาใส่นี่เลย
อันนี้เท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองแล้วก็หนึ่งต่อสาม
ทางนี้เลยเขย่าเขย่า
เดี๋ยวพอหมักเสร็จแล้วจะมาดู
ทำแบบผสมเหล้าอยู่
นี่ลุงตีถนัด
แต่ผมไม่กิน
เหลือไว้เหลือไว้โลนึง
โลครึ่ง
โลครึ่ง
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวโลครึ่งแป๊บนึงอ่ะอันนี้เท่าไหร่ละ
ได้หมดป่ะ
หมู
ครึ่งกิโล
เห็นไหมอาจารย์เห็นพวกเราต้อผักแล้วเสียดายเสียดายสองกิโลแล้วนี่อ่ะเป๊ะโอ้โหสุดยอดอ่ะมือแม่นมาก
แม่ค้าหมูเก่า
อ๋อเหรอมีหน้ามือแม่นมาก
ไปรอบไหมเนี่ยอ่ามันได้แกะปากถุง
เหนียวเก็บไว้ คนละ
น้ำเปล่าหรือน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
สารพิษ
ขอน้ำเปล่าหน่อยพี่เก่ง
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวเก่งมันจะคัดเดี๋ยว
อ๋อค่ะอ๋อจุลินทรีย์หน่อกล้วยกำลังกรอกอยู่
กำลังคั้น
กำลังกรอกคั้นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคั้นสดเลยใช้สิบสิบกิโลอันนี้บ้างนะสิบกิโลมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กินปันตำคนเยอะ
ตัดได้ไหมโอ้ถ้าจะไปไม่รอดไหมเนี่ย
โอ้มันนกไม่รอดอ่ะ
เดี๋ยวลองดูดิอันนั้นยังยุบอ่ะ
สิบโลก็สิบห้าโล
อันนั้นยังยุบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตำตำเลือดยุบเองฮะ
อืม
บางทีไม่ไม่ได้ตำที่หมดค่าเดี๋ยวหัดดูก่อนเลย
เอาละแกะแกะเอาละไม่หอมอ่ะ
จะไม่รอดมันล้น
หอมไปครับ
คนที่ปลูกโหระพาเองมาเอากวางตุ้งไปถูกไหมสลับกัน คนที่ปลูกผักมาเอากวางไอ้มาเอาโหระพาไปสลับกันอย่างนี้เห็นไหมเพราะมันแมลงมันกินเหมือนกันเราไม่เอานี่ไปฉีดต้นโหระพา
ล้างนี่
ไม่มีครับไม่ใช่ขอขวา
ของบ้านเหนื่อยหน่อย
โอ้
มีสติ๊กเกอร์ไอ้
ไม่ติดเขียนไหม ต้องไม่เพาะมะละกอเปล่า
เอาละเอาน้ำมาใส่นิดให้ท่วมแค่นั้นละพอเพราะไอ้ตัวเนี้ยเราเหมือนกับวัคซีน
จะเขียนอย่าลืมเขียนวัน
เป็นวัคซีน
น้ำครับ อันนี้มาเขียนวันด้วย
เอาพอท่วมเลยค่ะถ้าท่วมแล้วมันจะทำให้ง่ายหน่อย
เป็นวัคซีนโอเคสวยสวย
รอบอีกรอบ
มันมันเจ็ดวัน
งานนี้สามัคคีตำค่ะ
ไม่ลงไหม
ลงไหมไม่ลงหรอก
อย่างนี้มันต้องมีเสียมมีเสียมเลยนะอ้าวเสียมตำได้ลึกไง
อ๋อมันก็ทะลุดินั่นน่ะประเด็นอยู่ตรงนั้นน่ะแรงดีแล้วก็เรียบร้อยเลย
สวยแล้วต้องถูกต้นทุนต้องถูกอันที่สามปลอดภัยไร้สารพิษ
สำคัญมาก
ถ้าเราได้สามข้อนี้เราขายแข่งกับผู้ที่เขาใช้สารพิษได้สบายไม่ต้องกลัว และต่อไปถ้ากลุ่มเราใหญ่คนที่ทำกระชายที่เอาไปรักษาโรคโควิดเขาจะมาซื้อเราเพราะเราไม่มีสารพิษตกค้าง
นี่นะ
ก็จะได้ราคาขึ้น
ไม่เคยฉีด